สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซ่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง
พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านแม่ใบฝันแม่นเนาะครับเนาะ
มาฟังเนาะค่ะเนาะ
ติดตาม
แม่ใบฝันแม่น
แนวทางโชคลาภเนาะครับงวดหนึ่งสิงหาสองห้าหกห้าเนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
ตอนนี้แม่ใบเพิ่นกำลังล่าง
มื้อนี้ก็เดินทางมาครับเดือนสกาวไหน
สวัสดีค่ะ
กับช่องวาสนานำโชคเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องเดือดสกาวแล้วก็ช่องแป้งไลลาวันนี้ก็มาตามหวยแม่ใบเนาะหวยแม่ใบฝันแม่นงวดนี้เพิ่นก็ไปให้หลายตัวตอนตอนนั้นทำคลิปไปแล้วเพิ่นก็ให้หกสามตัวเดียววันนี้เพิ่นมาเพิ่นจุดธูปแล้วแล้วก็เป็นเลขกัน เลขที่จะซื้อแต่จะมีอยู่บ่หลายตัวเพิ่นมาตัวใดมาฟังในคลิปนี้
มีจักโตค่ะ ค่ะ มาฟังเนาะค่ะเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งเพิ่นล่างเห็ดได้เห็ดต้องใส่คุณแม่
โอ้ยไอ้อ้วนเยอะมาก
งานบ่
โอ้เก็บมาทางไหนเนาะ
แม่
พูดได้หลายได้เลย
หลายอยู่อันเครื่องนึงเอาในจานหนึ่งหุ่นละแต่ว่าอันเครื่องนึงเอาไปผู้ใดพี่น้องเจ็บจานนั่นนั่น
เห็นเห็นมันออกบ่ เห็น ไหนป้าเต็มตานี่
เต็มจานนั่นอยู่
ป้าท่านผู้ชมมึงตาดูตาเปล่า <laughs> เต็มตาดีมันว่า
เลยเลือดคัดออก
เพิ่นเอาไปนั่นแล้ว
เอาไปพี่น้องเครื่องนึงขั้นล่าง
อืม
ป้าไปแต่อ่อนซ่อนในเฮ็ดหยังเหรอคุณแม่
เออ
เฮ็ดดินเฮ็ดนาแลเฮานี่ล่ะ
แกงมื้อหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งบ้าคืองามแท้
งามมัน
มีวิธีไหมล่างเนี่ย
ฮะ
เอาวิธีเนี่ยไปล้างวะ
วิธีไหน
ต้มน้ำร้อนแล้วก็ถิ่มลงรถแล้วก็ว่าล้าง
ว่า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  เอาใช้เกียร์เกียร์เฮาธรรมดานะออกเบิดมือรวยๆอยู่นี่เห็นบ่นี่
แม่นบ่ แม่นบ่เอ
ดีก็ไปต้มน้ำร้อนเสียเวลาหยัง
อ มันจังบ่ปวดเอว
<laughs> เอาอันเกียร์ ลงเอาน้ำลงเฮ็ดลงนี่เปื่อยรวยๆอยู่นี่
เอาอันนี้เอามาจากเชียงคานคุณแม่
จะไปต้มน้ำร้อน
มาจากเชียงคาน
นั่นไง โอ้ยอันนี้ติเชียงคานไปนะโอ้ยไปยังกับฮอดเชียงคานรวด
บักข้าวแก้ว ผมพาลูกไปเที่ยวค่ะ
โอ้
กินได้มันจินั่นก่อน
จ้ะ อัน
แซ่บ กินที่ก่อนบ่หวานโฆษณาให้เพิ่นพร้อม
จังว่ามันมันจังไดมื้อคืนมาบ่ได้ฝันในหามเอ้ยดอกนุ่งเสียบ่แม่นทางดอกไปทั่วที่ทั่วแดน
ค่ะ แม่นบ่
หาเอ้ยไปหาขอเรียกขอเบอร์ก็ยังบ่ได้อยู่หั่นดอกบ่ฝันนะไปลอยอาคารเมื่อวานนี่
ค่ะ อ๋อเพิ่นไปแล้วบอกเพิ่นไปท้องแล้วบอก
นี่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  เอาแล้วแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ยังว่าซื้อสองเจ็ดใบแล้วเราเลยมาตายวันที่ยี่สิบเจ็ดเอาไปเผาอายุ
อืม
อ่า
เจ็ดสอง
อ๋อ
บ้านเลขที่เจ็ดสอ
ได้ซื้อเพิ่นดังเตี้ย
อ๋อบ้านเลขที่เจ็ดสองอายุเจ็ดสอง
ง แมน
เผาวันตายวันที่
เผายี่สิบเจ็ด
ตายเออเผาวันที่ยี่สิบเจ็ด
แมน
ก็เลยซื้อเจ็ดสอง
ห่วยมันสิบ่ออกมันสิบ่ออกสองเจ็ดซะบ่แม่
เออมันสิว่าออกอีหลีบ่
เอาเอาก็ซื้อตัวนี้ซ้ำนี่แม่
เออ
ลำเจ็ดเจ็ดสองแต่เขาเลยว่า
ซื้อตัวเดียว
อยู่เจ็ดสองสองเจ็ดบ่มีดอกว่ามีซื้อเจ็ดหนึ่งเด้อเสียวเจ้าบัดนี้
อ่า อืม
ไอ้บอกเขาบ่ขายเฮาเฮาก็ลงมาเจ็ดหนึ่งตัวมีตอนนี้นึงเนาะ
คือบ่ขาย
กับเลขทูบเลขทูบมันหน่อยเด้
เลข เต็มบ่เลขเต็มบ่เจ็ดเจ็ดสอง
เนาะ เจ็ดสองกับอันนี้มันเขาว่าขาย
เพราะว่าเลขกัน
เลข ดังเนาะครับเนาะ
แม่นเลขกัน
ดังมากเลขกันมาก
เลขอันเจ็ดสองสองเจ็ดกัน
อืม
เจ็ดหนึ่งเขาก็ไม่อยากขายให้
อืม
มันเป็นนี่อย่างคือว่าขายให้คนก็มาหยาดกูจังเนาะว่าซื้อหลายตัวชัวเนาะ
เออ
เนี่ยเขาถือกันแล้ว
มาหันคืนนะ ถ้ามาสบายที่คนคืนบัดนี้
ย่านเขาถือ
ตัวใดก็คุณแม่หกสามบอกกับเจ็ดสองบอก
แม่น
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดบ้านเลขที่เจ็ดสองอายุเจ็ดสองผู้ตายเอาไปเงียบเจ็ด
เออ เออ เออ
โอ้ย
มันก็เข้ากันคักแท้เออ
คือออกอยู่ตัวนี้ อันนั้นนั่นดิ
นะ
เลขทูบเลยค่ะ
ทูบอันนี้สามสามสี่แต่ผัดจุดมาเจ็ดแปดงวดบ่ผ่านจากงวดบ่บัด
อ่า
ค่ะ
จังไหนมันมีเลขเป่าโอ้ย
เออ
มีเป่างวดนี่ล่ะ
จุดมาจากจากจากอันงวดแล้วค่ะ
เจ็ดแปดงวด
เจ็ดแปดงวดบ่ทันพลาดเลยเด้
แปดงวด เจ็ดแปดเจ็ดแปดงวดบ่ผ่านเลย
บ่ผ่านจากงวด บ่ งวดมีงวดหนึ่งออกทั้งล่างทั้งบน
เออ
มีงวดเดียว
มีงวดหนึ่งออกทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะ
แม่น รอบนี้ล่ะอัน จังไหนมาเป่าอ้าวก็เป่าเนี่ย
สามสามสี่
สามทีมันบ่มักเลย
มาเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับเนาะ
สามทีเฮาเนาะ
เห็ด
แอนมา
อืม
เห็ดก็งามงามเห็ด
เอ้ยลองเบิ่งเนาะอันอันอันสามจานนี่เนาะ
อ่า
ค่ะ
บ่บ่มีหักเนาะ
ลองเบิ่ง สามสามสี่แมนอยู่ค่ะ
อืมอีหลี แต่ยายบ่ทันซื้อดอกซื้อแต่ลอตเตอรี่เมื่อวานนี่
หนักตัวใดคุณยาย
หกสาม
หกสาม
นะหกสาม
นักกลางเด้
หนักลาง ท่านได้ซื้ออยู่ได้หกสามก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีดอกมั้ง แต่ว่าเจ็ดสองนี่สองเจ็ดเป็นอายุคนเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันก็เลยไปเผาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะก็เลยเป็น
แม่น บ้านเลขที่ก็เจ็ดสองอายุก็เจ็ดสอง
มี ค่ะ
อันเด้ ชุมนี้ก็เลยว่าบ้านนี้เอาไปเผากันยี่สิบเจ็ดเอามาตรงกันคักเถอะบัดเอาชื่อกลับสู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีเลขหลายตัวหรอกไม่ซ้ำนี่ล่ะ
อืม ค่ะ
อันเจ็ดสองย้ายซื้อแล้วเพิ่นจังมาตายก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เลยมาเข้ากับเลข
แม่น ก็คือกันกับซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเห็นบ่
อ้อเพิ่นก็ให้บ่หลายโตเนาะค่ะเนาะ
ซื้อก้อนเขาจังซั่นล่ะ หกสามย้ายซื้อ
เอาค่ะ
ล่างหลายกว่าบนเพราะว่า
อ่ะครับเลขแม่ใบ
ตาก
เลข
ฝันแม่น
ที่อยู่
แม่ใบ
เนาะครับเนาะ
ตาราง
เนาะค่ะเนาะ
งวดหนึ่งสิงหา
แม่นบ่
หน้าบ้านนะ
สองห้าหกห้าเนาะครับ
ค่ะ
หน้าบ้านไปสินะเงาเหยียดเลย
มี หกสาม
อ๋อ
เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะ
เลยเน้นล่าง
เพิ่น
ครับเลขถูกมันก็มีสามสามสี่เนาะครับผม
เพิ่นเพิ่นตากซีนไว้ติก็คิดว่ามันจะเป็นลางติค่ะ
แม่นเพราะว่าอยู่
มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะแม่ใบฝันแม่นเนาะค่ะ
เดินบ้านเงาเลยนะ
แคปเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมค่ะ
จากใช่ไหมสาวเงาเงาจ้ะ
ค่ะ
แคปไว้เป็นแนวทางค่ะ พรุ่งนี้หวยออกแล้วเด้อค่ะ เด้อ
โศกมานำ
ซื้อหลายเด้อ
โศกๆ
โศก
<laughs>
มัน
มานำด้วยเนาะ
บ่ออกจะด่ากันเด้อติ
ๆเออบ่ออกอย่าด่ากันเด้อ
อ๋อ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ว่าอยู่
แนวทางค่ะแนวทาง
มันก็มีผิดมี เข่าธรรมดาเนาะครับเนาะ
อันที่ว่าเฮ้ย
โศกไผ
กับเลข
เลขออก
โศกมัน
นัมเบอร์
สิก็ว่าอั่นบอกหมู่เดี๋ยวล่ะ
เนาะค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
มันก็โศกไผมันเนาะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ค่ะ
ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน
วางจัน
แมนค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ใครอยู่
เอาจังสันแล้วเนาะจังสิถึกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอฟ
มันก็ต้องจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
ซี เข้าใจดีอยู่ดอกเพิ่นก็
แม่นบ่
เพิ่นก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะดีก็คุณแม่บ่บอกก็เจ้าส่วนมากก็เจ้าบ่ค่อยบอกเนาะ อันนี้คุณแม่ใจดีเพิ่นก็ได้บอกเฮาเฮ็ดจังใดล่ะ
เอาคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
นะฮะ
โอ้ยมันเงินมันหายากเนาะ
ค่ะเด้อ ขอฝากช่อง
แม่น
ผู้ใดได้ก็ได้ไป
วาสนานำโชคนำแน่เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้
ส่วนมากก็เจ้าได้ก็เจ้าก็บ่ค่อยบอก เฮาไปถามก็เจ้าจังบ่บอกอันนี้
บ่
อ
ถือว่าเพิ่นใจดีเด้อบ่บอก
เขาเจ้าบ่บอกดอกบ่อีหลีเถอะบ่บอกเด้อ
ไปซื้อเอาผู้เดียว
แม่น
บ่บอกเฮาจะถือบ่ถือตัวอย่าบ่อยากให้มันดังเพิ่นว่า
เออ
มันก็บ่เด่นเกี่ยวดอก
จะมันอยากให้คนได้ซัก
เนาะแม่นอยู่
อยากมันเงินอึดเงินอยากคู่มือ
อ่าครับแคปหน้าจอไว้น้ำกันครับผม
เนาะแม่นอยู่ก็ช่วยกัน
ท่านคนเนี่ยเป็นหยัง
แม่นก็ต้อง
ดีเหรอ
ดีใจที่เพิ่นแบ่งปันเฮานั่นเป็นหยัง
อืม
เนาะยาย
อืมจะมาคอมเมนต์ด่าเด้อติ
อย่ามาคอมเมนต์ด่าเด้อหนูด่าขึ้นแล้วติ
ลูกสาวอ่ะ <laughs> ลูกสาวอ่ะโอ้ตัวบอกก็เจ้าแล้วฉันบ่บอกก็เจ้าสิด่าเจ้าเด้อ
ไม่ได้ ไม่เดือนไม่ได้ด่าธรรมดาด่าออกอากาศเขา
เมื่อด่าออกอากาศรู้เลยเนาะแต่ว่าบ่ด่า
<laughs> ติ
เอฟ ซี ดอกใจดีอยู่
เออ
นะครับเป็นคนตรงๆสิล่ะเฮา
จังว่า
เฮ็ดติ คือว่าอั่น ไปอิหยังเกาะฝันไอ้รอบแรกน่ะฝันว่า
เออ
หกสามนั่น
อันหกสามไปเฮียนเพิ่นยังว่าจักไปหยังสิคือสิไปวัดนะเฮียนเพิ่นก็อยู่ในวัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นย้ายหนีซื่อเพิ่นย้ายหนีจากวัดให้เป็นวัดได้เชื่อเอาดินเฮียนเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเขาเจ้าไปอยู่หม่องใหม่แหละแต่ว่าย่าก็มาฝันหม่องเก่าจังซี่นะ
อืม
เฮียนหลังเก่าอยู่วัดน่ะ
ก็เลยได้เป็นที่มาหกสาม
แม่น ขึ้นไปก็ยังว่าขึ้นไปก็เจ้า ว่าเฮียนกับใจสิมึงอยากได้บ่คันอยากได้มึงหาหยังมาเอาเลยไปหาอันตักหยังมาตักเอานะตักเราหาบล้งมาเนาะจากเฮียนเพิ่นเนาะ
โอ ค่ะ
หาบลงมาบ่หนักไม่เอา มาฮอดแล้วแล้วอยู่ทางเฮียนมีคนตายสามคนอยู่ตารางเห็นว่าพ่อคนตายอีกสองคนเอา คนเป็นไปใช้จะเหมือนคือมีแต่คนตายว่าซั่นดอก
ค่ะ
ได้สองมือเนาะนี่หลานเพิ่นก็ตาย
โอ้ก็ถือว่าฝันคิวฝันก้อนฝันล่วงหน้า เนาะคุณยาย
ยายว่าเอาเพียงมีแต่คนตาย
คือเลขมันสิออกว่าหรือมันเลขมันสิออกอายุเพิ่นบ่คือวันที่มัน
นั่นแล้ว
เผาบ่
อันอยู่หลังนั้นเป็นยาลงมานี่เป็นหลานแม่อ้าว
ค่ะ
ได้ฝันได้สองมือแล้วก็ตายเนาะตายกลางเว้นเพราะเที่ยงนี่เนาะ
ค่ะ
แล้วนอนตาย
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าก็ว่าเส้นเลือดนะวะ
อืมอายุหลายแล้วบ่ค่ะ
สมองตีบ
เจ็ดสิบสอง
นั่นแน่เจ็ดสองนั่นนี่
แล้วก็สองเจ็ดติ
อืมเจ็ดสองบ้านเลขที่เจ็ดสองไปเงียบเจ็ด
ก็ ก็ถือ อ่า
นี่ไปป้านอ่ะ
มันก็ตรงกันพุทธเนาะ
อืมเขาไปขายอยู่วัดนี่เบิ่งเขาแปลเรียกนี่
เป๊ะๆ เบิดเลยแม่นบ่
<coughs> ไปป้านนี่เขาเที่ยวเบิด
อ๋อ
เอาครับผม
หาจนนั่นบ่มีบ่มีบ่มีหม่องขายเลยแม่นบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้
บ่ แต่ว่ามันตรงกัน
สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ